สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวลัคนาราศีมิถุนและชาวราศีมิถุน คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงประจำช่วงระหว่างวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมถึง สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของท่านที่เกิดลัคนาและเกิดราศีมิถุนนะคะ ดูได้ทั้งลัคนาและราศีเน้นที่ลัคนาก่อน แต่ถ้าใครจะดูตามราศีมิถุนคือท่านที่เกิดระหว่าง สิบสี่ มิถุนาถึง สิบสี่ กรกฎาคมนะคะ การอ่านนี้เป็นการอ่านภาพรวมชาวมิถุนทั่วโลกมาปนกันบางอย่างอาจจะเป็นของเราบางอย่างอาจจะเป็นของคนอื่นตรงบ้างไม่ตรงบ้าง รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ ขอดูที่เรื่องการงานก่อนค่ะ อืม โอเค ชาวมิถุน อืม สำหรับคนที่ว่างงาน สิบเจ็ด สิงหาไปหา สิบเจ็ด กันยามันเป็นช่วงรอฟังข่าวนะคะ รอฟังข่าวอยู่เนาะ เอ่อ มีงานเข้ามาไหมผู้อ่านมองว่าก็จะมีข้อเสนอหยิบยื่นมาบ้าง เพราะเป็น Devil กับเป็น The Magician ซึ่งเป็น เป็นไพ่ที่ดีนะคะ ตรงนี้มันคือการเริ่มต้นใหม่ คุณอาจจะได้เริ่มต้นงานใหม่ในเร็วๆวันนี้ เพียงแต่ว่าบางครั้งอาจจะมีบางส่วนที่ยังไม่ถูกใจคุณนะคะ หรือมีข้อผูกมัดในการทำงานมากจนเกินไป คุณก็เลยอาจจะอยู่ในช่วงที่รอการตัดสินใจ มีเปอร์เซ็นต์สูงที่จะได้เรียกตัวเข้าไปพูดคุยทำข้อตกลง หรือไปเอ่อเจรจา กันว่าข้อเสนอแบบนี้คุณจะรับได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ระวังอาจจะมีคนชวนคุณไปทำงานที่ เกี่ยวข้องกับธุรกิจสีเทาๆนะคะ หรืออาจจะเป็นงานที่ไม่ค่อยที่จะถูกต้องอะไรสักเท่าไหร่นะคะ ก็ระมัดระวังให้ดีๆ หรืออาจจะถูกหลอกให้ไปทำงานที่เราไม่ได้เต็มใจ คนที่เป็นข้าราชการบางท่านมีโอกาสได้เดินทางไกลได้ไปพักผ่อน ได้วางงานต่างๆที่มันเคยเครียดเนี่ยวางลงไปนะคะ แต่ว่าข้าราชการเนี่ยมีโชคทางด้านการงานเนาะ งานของคุณเนี่ยจะทำให้คุณได้รับค่าตอบแทนเพิ่มขึ้นนะคะ หรืออาจจะแปลว่าได้รับค่าแรงค่าจ้างเงินเดือนเพิ่มก็ได้นะคะสำหรับสายข้าราชการ ก็ค่อนข้างที่จะดีเลยแหละ ส่วนคนที่ทำอาชีพอิสระธุรกิจส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยผู้อ่านมองว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ต้อง ต้องแบกรับภาระเยอะนะคะ บางคนจะมีการกู้หนี้ยืมสินมาเพื่อที่จะเอามาพยุงธุรกิจของตัวเองนะคะ หรืออาจจะแปลงในนึงว่าคุณมีคู่แข่งทางธุรกิจเยอะ มีร้านที่เขาเปิดใหม่ แล้วก็คนก็แห่ไปกำลังเห่อร้านใหม่อะไรเงี้ย ก็อาจจะมองข้ามร้านเราไป หรืออาจจะแปลว่าลูกค้ามันซับซบเซาเขาเรียกว่าซบเซาเนาะ ไพ่สี่ดาบนะคะ มันเป็นความเงียบอ่ะ การตอบรับไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แล้วก็คือไพ่เงียบทั้งคู่เลย หนักเงียบเงียบ <laughs> ก็เลยอาจจะต้องทำงานหนัก หรือจะต้องแบกรับภาระอะไร ค่าใช้จ่ายอะไร ค่าลูกน้อง ค่าจ้างคนงาน นู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ย หรือบางทีเรารับสินค้ามา มันเป็นสินค้าที่มัน มันเอ่อเขาเรียกอะไรมันระบายออกไม่ไม่ไม่หมดไม่ทันมันอาจจะมีค้างสต็อกบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยนะคะช่วงนี้เนาะธุรกิจส่วนตัวหรือว่าคนที่ไม่ใช่ข้าราชการก็เลยอาจจะหนักนิดนึงสำหรับชาวลัคนามิถุนหรือชาวราศีมิถุนนะคะแต่ว่าด้วยความที่ว่าตรงนี้เป็นไพ่พระฤาษีนะคะเขาเป็นคนฉลาดเป็นคนเก่งเป็นคนอดทนเป็นคนที่มีประสบการณ์ในชีวิตเยอะคุณยังมีญาติผู้ใหญ่ยังมีอาจารย์คือเจอผู้รู้เจอครูดีเจอญาติผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือมาชี้แนะแนวทางปฏิบัติให้ทำให้คุณรอดพ้นจากสถานการณ์อื่นๆเครียดๆไปได้นะคะอาจจะมีเกณฑ์ได้ซ่อมแซมยานพาหนะก็ได้นะคะแล้วก็ใครที่เคยขับรถเร็วหรืออะไรเร็วแบบนี้ด้วยความที่พระอาทิตย์เข้ามาสู่สหัชชะมันหมายถึงยานพาหนะได้ด้วยเช่นกันพระอาทิตย์เขาร้อนเขาแรงเขาแบบว่าทรงพลังเพราะฉะนั้นใครที่เคย ใช้ชีวิตแบบรวดเร็วปรุดปราดขับรถเร็วหรืออะไรเร็วอย่างนี้ก็ระวังโดนใบสั่งระวังโดนเฉี่ยวชนหรือมีเหตุให้เราต้องเสียทรัพย์ในการซ่อมแซมนะคะก็ ระวังแค่ตรงนี้แหละอ่ะเดี๋ยวมาดูเรื่องการเงินบ้าง การเงินชาวลัคนามิถุนราศีมิถุนนะคะ ว้าวนี่ไงคุณมีผู้ช่วยที่ดีคุณต้องระวังการคบเพื่อนด้วยนะคะในช่วงนี้เนาะเพราะว่า มันจะมีทั้งคนที่เข้ามาแบบไม่จริงใจกับเราแล้วก็คนที่รักเราจริงๆอะไรอย่างเงี้ยก็เลือกดูดีๆแล้วกันว่าใครมาดีมาร้ายนะคะอย่าเพิ่งไปไว้ใจใครอะไรมากคุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับทรัพย์ได้รับโชคได้รับเงินจากคนรักก็ได้แฟนเอาให้ก็ได้หรือจากคนใกล้ชิดตัวเราในครอบครัวเราอะไรอย่างเงี้ยคนที่เขาปรารถนาดีคนที่เขาจริงใจกับเราจริงๆรักเราจริงๆหรืออาจจะได้เงินลับๆจากเป็นเงินเสน่หาจากกิ๊กจากอะไรที่คบกันแบบไม่เปิดเผยอะไรก็ว่าไปนะมีเกณฑ์ได้รับทรัพย์หรือของมีค่านะคะเป็นแก้วแหวนเงินทองหรือคุณอาจจะมีโอกาสที่ได้ของวัตถุบูชาเป็น วัตถุมงคลอะไรต่างๆเข้ามาบูชาเพิ่มเติมในบ้าน ส่วนตัวของคุณก็ได้มีมีมีโอกาสเยอะเลยแหละเพราะว่า ไพ่วัตถุมงคลขึ้นเยอะเลยอะนะนะคะ การเงินนะคะการเงินมิถุนไพ่ โอ้ไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ออกมาเพียบเลยอะ ชาวมิถุนช่วงนี้ผู้อ่านมองว่าคุณอ่ะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องคุ้มครองที่ดีมากๆเลยนะคะเจ้าที่ที่บ้านเจ้าที่ที่ทำงานอะไรอย่างเงี้ยหรือแม้แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือ เป็นพระก็มีเกจิอาจารย์พระพุทธรูปเป็นเอ่อองค์เทพ ปู่ฤาษีองค์เทพผู้ชาย พระศิวะ อืม ได้หมดเลยองค์เทพผู้ชายนะคะ ผู้หญิงก็มีแต่เน้นๆไปที่เหล่าเทพเทวดาที่เป็นผู้ชายเนาะเพียบเลยอะดูสินะคะหรืออาจจะเป็นวัตถุมงคลเสริมดวงเสริมเสน่ห์อะไรก็ว่าไปเนี่ยมัน มีโอกาสที่คุณจะได้เพิ่มหรือใครที่มีอยู่แล้วก็คือเขาก็คุ้มครองคุณนะคะ อืม เพราะฉะนั้นช่วงนี้ อย่าลืมทำบุญ แล้วกรวดน้ำอุทิศให้กับเหล่าเทพเทวดาที่คุณเคารพนับถือด้วยเจ้าที่เจ้าทางที่บ้านของคุณด้วยนะคะ เพราะเขาจะช่วยปกปักรักษาคุ้มครองคุณนะนี่ หรือบรรพบุรุษก็ได้นะคะ ปู่ย่าตายายของเราอ่าอย่าลืมทำบุญให้พวกเขา นะคะ กรวดน้ำแล้วก็ บริจาคทำบุญอะไรใดๆก็ตามขอให้อุทิศให้ท่านเหล่านี้นะคะ ไปบริจาคโลงศพเสริมดวงได้นะ ตรงนี้เนาะ โอเค เดี๋ยวคุณจะมีโชคลาภเข้ามา เดี๋ยวคุณจะมีโชคลาภเข้ามานะคะทำบุญก่อน ไปทำบุญทำทานสร้างกุศลให้ตัวเองก่อน ถ้าเรามีพื้นดวงกุศลหนุนขึ้นมาแล้วเดี๋ยวเราก็จะได้รับ อะไรดีๆกลับมา ได้รับโชคกลับมานะคะ เนี่ยค่ะ การเงินเนี่ยมีโชคจะได้ทรัพย์สมบัติมรดกข้าวของสิ่งของประดับของมีค่าจากบุตรหลานบริวารจากญาติพี่น้องคนในครอบครัวหรือคนใกล้ชิด ถือว่ามีโชคทางด้านการเงินเพราะตรงนี้ก็มาเนี่ยได้ลาภลอยด้วยนะคะ รับเงินจากเทวดานะเออเป็นเงินลาภลอยเป็นแบบว่าเสี่ยงโชคเสี่ยงอะไรก็ ดูมี ดูมีโอกาสที่จะได้มากขึ้น อ่ามาดูเรื่องความรักนะคะค่ะนี้ความรักของคนโสดมิถุนค่ะ โสดก็ แนะนำว่าอย่าเพิ่งไปหวังอะไรเลยช่วงนี้นะคะ สิบเจ็ด สิงหาถึง สิบเจ็ด กันยาเนาะโสดไปโสดไปก่อนดีกว่าคุณโสดแล้วคุณจะรวยนะคะ <laughs> ช่วงนี้โสดแล้วรวยมิถุนแต่ถ้ามีแฟนแล้วปวดหัว อืมมีแฟนแล้วปวดหัวอย่าเพิ่งไปมีเลยนะคะ ถ้าสมมติว่าเราแบบอยากจะมีจริงๆมันเหงาอะแม่หมออยากมีเพื่อนเขามีเพื่อนเขาโพสต์เฟซนู่นนี่อยากมีกับเขาบ้างอะไรเงี้ยก็มีได้ไม่ว่ากันแต่คุณจะเจอคนเจ้าชู้นะบอกไว้ก่อน <laughs> คุณจะเจอคนเจ้าชู้แต่ว่าคนเจ้าชู้เขาชอบพูดเพราะไงเนี่ยพูดเพราะคารมเยอะแล้วก็หวานล้อมเป็นอะไรเงี้ยคุณก็อาจจะแบบ ตกอยู่ในสภาวะการของการตกเป็นจมูนะไพ่ใบนี้เงียบๆเหงาๆโดนโดนเทอ่ะโดนทิ้งอะไรเงี้ยก็เลยแม่หมอก็เลยบอกว่า อืม เบรกเบรกไว้ก่อนดีกว่าอยู่คนเดียวดีกว่าอยู่คนเดียวแล้วคุณจะรวยนะคะเออ อยู่คนเดียวทำงานของเราไปแล้วก็ทำบุญทำทานเดี๋ยวผลบุญผลกุศลจะส่งคนดีๆมาเองแหละนะเมื่อถึงเวลาคุณจะได้พบกับรักแท้รักที่ดีนะคะเดี๋ยวเทวดาเขาจะนำพาคนคนนั้นมาเนี่ยมีแต่ไพ่เทวดาขึ้นเต็มเลยอะเดี๋ยวเทวดาเดี๋ยวสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะนำพาเองเพราะฉะนั้นชาวมิถุนโสดแล้วรวยเอาโสดดีกว่านะคะเอารวยดีกว่าถ้ามีคู่แล้วแบบจะต้องไปแข่งแย่งเงินทองกันใช้อย่างเงี้ยใช้ตังค์คนเดียวดีกว่าเนาะ อ่ะมาดูคนที่มีคู่แล้วนะคะคนที่มีคู่อยู่แล้วมีแฟนอยู่แล้วเป็นตัวเป็นตนแต่งหรือไม่แต่งก็ได้นะคะชาวมิถุนคนที่มีคู่อยู่แล้วค่ะ เห็นไหมคนมีคู่เขายังพยายามอยากจะโสดเลยอ่ะ คนในอยากออกคนนอกอยากเข้าอ่ะมิถุนช่วงเนี้ย คนมีคู่เนี่ยต้องระวังเรื่อง เอ่อ ไม่รู้สิมันขึ้นไพ่ใบนี้มามันคือความเจ็บปวดอะความไม่เข้าใจกันมีปัญหาทะเลาะหรือมีการหักหลังกันเกิดขึ้น หรือมีการระแวงคนรัก การระแวงคู่นะคะ ไม่รู้ว่าระแวงกันเรื่องอะไร หรือมีเหตุให้ต้องไกลกัน อาจจะถูกส่งตัวไปทำงานอีกที่หนึ่งทำให้ต้องแยกกันชั่วคราว หรืออะไรแบบนี้ส่วนคนที่อยู่ด้วยกันผู้อ่านมองว่าคุณมันไม่โรแมนติกเลยอะนะคะ ระแวงมือที่สามหรือเปล่าคนที่มีคู่เนาะแล้วแบบเหมือนต่างคนต่างไม่ไว้ใจซึ่งกันและกัน แล้วก็ใช้ชีวิตแบบตัวคนเดียวคล้ายๆกับว่าโสดแต่จริงๆไม่ได้โสดหรอกแต่มีอารมณ์เหมือนกับว่ามีแฟนก็เหมือนไม่มีทำไมมันเหมือนคนโสดจังเลยอะไรประมาณเนี้ยนะคะ ในแง่ของคู่ครองเนาะต้องระวังตรงนี้แต่ว่าในแง่ของญาติพี่น้องคนในครอบครัวที่เป็นพ่อแม่เป็นเพื่อนสนิทเป็นอะไรเงี้ยค่อนข้างที่จะโอเคนะคะแต่เรื่องความรักอาจจะต้องระมัดระวังการทะเลาะเบาะแว้งอ่ะต้องบอกแบบนี้แล้วกันเนาะ แต่คุณจะมีเกณฑ์ได้ของรักจากคนรักด้วยนะคือหมายความว่าภายในหนึ่งเดือนนี้มันก็ไม่ใช่ว่าเราจะต้องทะเลาะกันทุกวันนะคะงอนกันเสร็จต่างคนต่างอยู่ไม่คุยกันสักสามวันอืมคนนี้ก็ไปเดินห้างคนนั้นก็ไปเที่ยวกับเพื่อนหรือกลับมาแล้วอารมณ์ดีทีเนี้ยพอได้ผ่อนคลายได้ระบายออกไปแล้วอารมณ์ดีก็เลยซื้อของมาง้อแฟนเป็นแบบนี้ก็ได้นะคะโอเคมาดูคนที่มีรักสามเศร้านะคะจริงๆไพ่รักสามเศร้าออกมาแล้วนะเนี่ยมันฟ้องละเนี่ย สองใบนี้คือรักสามเศร้า เต็มๆเลยแต่ว่า มาดูก่อนขอดูไพ่ของรักสามเศร้าชาวมิถุนหน่อยค่ะ นั่น Tower น่ะ หวาดเสียว <laughs> เจ็ดเหรียญอ้าวแปดเหรียญขออภัยค่ะแปดเหรียญเออผู้อ่านต้องแบบเล็งเสี่ยงตาน้อยมองด้วยนะเนี่ยอืม ความสัมพันธ์ที่มันก่อร่างสร้างตัวหรือว่าช่วยกันประคับประคองมานานพักหนึ่งแล้วอะ ที่ผ่านมาเคยเงียบต่อกันก็แล้ว เคยง้อกันก็แล้ว เคยตามสืบตามส่องแอบตามเช็คตามสะกดรอยตามก็แล้ว เคยพยายามที่จะตัดใจเมินเฉยอิกนอกันเอ่อไม่ใส่ใจกันก็แล้ว บางกรณีบางเคสมีการ เข้ามาพูดคุยเรื่องการหย่าหรืออาจจะหย่าไปแล้วด้วยซ้ำไปนะคะแต่อะไรก็ไม่รู้มันทำให้ เอ่อวนกลับมาในบางคู่เพราะมีไพ่การวนกลับมาในบางคู่อาจจะหย่าไปแล้วแล้วก็กลับมาคืนดีกันใหม่อะไรเงี้ยค่ะหรือว่าแบ่งที่อยู่กันอยู่กันคนละที่แล้วก็กลับมาง้อกันใหม่หรืออะไรเงี้ยไปไปกลับกลับอะไรอย่างเงี้ยในบางคู่นะนะคะหรือบางคู่กำลังคิดที่ว่าอยากจะหย่ากันอยากจะเลิกกันมีมือที่สามมือที่สามแน่นอนแหละเพราะตอนนี้เราเปิดไพ่ของคนที่มีมือที่สามเนาะ เนี่ยค่ะเพราะฉะนั้นสิ่งที่มันเคยพยายามประคองเอาไว้อะเต็มที่แล้วเราสู้มาเพื่อที่จะ เออเอาความรักครั้งนี้ให้มันอยู่รอดปลอดภัยนะแต่สุดท้ายแล้วบางทีมันก็ไม่อยากที่จะฝืนเนาะบางทีมันก็ฝืนชะตาไม่ไหว เรื่องความรักเป็นอะไรที่มันมันกำหนดไม่ได้จริงๆเรื่องเงินเรายังพอกำหนดได้นะ เรายังมาตั้งมั่นทำบัญชีว่าฉันจะใช้แค่นี้แค่นี้ฉันจะยังพยายามได้นะยังวางแผนได้ เรื่องงานก็เหมือนกันจะต้องทำอันนี้เพิ่มจะต้องทำอันนี้เพิ่มยังพอวางแผนได้แต่ไอ้ความรักเนี่ยเป็นอะไรที่วางแผนไม่ได้เลย เพราะว่ามันไม่ได้อยู่ที่ตัวเรา มันอยู่ที่ อีกคนนึงด้วย แล้วถ้ามีมือที่สามมือที่สี่มือที่ห้าเข้ามาคือมัน แล้วเราไม่สามารถที่ไปควบคุมทุกคนบนโลกใบนี้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยปัญหานิดนึงเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องความรักเนาะชาวมิถุนช่วงนี้นะคะ อาจจะมี เอ่อการทะเลาะการเอ่อพูดจารุนแรงหรือ อะไรที่เก็บเอาไว้มานานเนี่ยมันระเบิดมันเก็บไม่อยู่แล้วฉันไม่อยากทนอีกต่อไปแล้วเป็นไงเป็นกันอะไรอย่างเงี้ย นะคะ ใครที่ไม่เคยพูดคำว่าเลิกกันมาก่อนอาจจะเผลอปากพูดออกมาก็ได้นะอันนี้กรณีของมือที่สามโอ้มันมีไพ่ซ้อนไพ่รักซ้อนขึ้นเพียบเลยอะ เอ่อเดี๋ยวนะคะขอดูเพิ่มอีกสักสองใบสำหรับ รักสามเศร้าของชาวมิถุนเนาะ อืม The Sun มาค่ะอืม <laughs> เนี่ยบทจะดีมันก็แป๊บเดียวเดี๋ยวก็กลับมาเครียดอีกอะความสัมพันธ์ไปไปกลับกลับในบางคนนะคะถ้าหากว่าเราตัดไม่ได้ จบไม่ลงมันก็เราก็ต้องยอมรับสภาพที่จะเป็นแฮงแมนห้อยหัวแล้วก็ ปวดหัวแล้วก็เรื้อรังอยู่แบบนี้เราก็จะเจ็บเองช้ำเองเหนื่อยเองคนที่ไม่ยอมปล่อยคือคนที่เจ็บที่สุดใช่ไหมเนี่ยค่ะนี่คือไพ่ของการจบการจบ การจบการหย่า การจบการเคลียร์มีผู้ยงผู้ใหญ่รับรู้ การกลับมาใช้ชีวิตตามลำพังคนเดียวการเริ่มต้นการใช้ชีวิตคนเดียว อืมอันนี้กิเลสของสามเศร้าอันนี้สามเศร้า ตรงๆเลยนี่ก็คนเจ้าชู้แอบมีใครอยู่แล้วก็มาวุ่นวายกับเรา การบล็อกกันเกิดขึ้นก็มีนะคะเที่ยวบล็อกเที่ยวปลดบล็อกอยู่นั่นแหละเนอะ The Moon ค่ะเศร้าเหงาเหงาเงียบเงียบอยู่คนเดียวร้องไห้คนเดียวอะไรประมาณเนี้ย คราวนี้ใบเนี้ยมันมามันคือสิ่งแรกเลยนี่มันคือความสำเร็จความสุขความสดใสของชีวิตเลยนะอืม แต่ว่ามันใช้เวลานะคะไพ่ The Sun เป็นไพ่ที่ดีมากๆแต่เขาจะใช้เวลา กว่าเราจะเจอ เอ่อความสำเร็จของชีวิตมันไม่ได้เหมือนกรุงโรมไม่ได้สร้างในวันเดียวอย่างเงี้ยประมาณนั้นเราต้องใช้เวลาต้องใช้ความอดทนทีนี้ถ้าเรายังไม่สามารถที่จะ เรายังไม่สามารถที่จะ จบแบบตัดขาดแบบ แบบว่าหักดิบได้อะมันก็จะเป็นแบบนี้นี่ก็ต้องระวังคำพูดระวังการทะเลาะนะคะอารมณ์ร้อน โมโหเก็บอารมณ์ไม่อยู่สติแตกหรืออะไรประมาณนั้นนะคะเครียด ไพ่แฮงแมนมันมาทีหลัง The Sun น่ะนะผู้อ่านก็เลยตีความว่าบางบางคู่เนี่ยก็คงจะไปไปกลับกลับเหมือนจะเลิกแต่ก็ไม่เลิกจริงอะไรประมาณนี้ นะคะหรือบางคู่อยากเลิกมากฉันไม่ได้รักเขาแล้วแต่ฉันมีลูกอ่ะฉันมีลูกกับเขาอ่ะแล้วฉันตัด สายสัมพันธ์ตรงนี้ไม่ได้ฉันสงสารลูกฉันต้องอยู่เพื่อลูก ฉันต้องอยู่เพื่อประคับประคองเจ้าตัวน้อยของฉันอะไรอย่างเงี้ยนะคะอยู่เพื่อลูกโดยแท้นะในในบางคนนะคะ เนี่ย ทนอยู่เพื่ออนาคตของลูกเพื่อความ อะไรเขาเรียกอะไรอะเพื่อความ เพื่อความสมบูรณ์แบบของครอบครัวอยากให้ลูกมีครบพร้อมหรืออะไรประมาณนั้นบางคนก็อาจออกอารมณ์ประมาณนี้นะแต่ผู้อ่านมองว่า มีทั้งคู่ที่สามารถจบได้ ขึ้นอยู่กับดวงส่วนตัวนะคะเดี๋ยวเพื่อนๆไปเช็คดวงส่วนตัวอีกทีหนึ่งนะแล้วก็ขึ้นเอ่อแล้วก็มีทั้งคู่ที่ ไม่สามารถจบได้ เพราะมีความสายสัมพันธ์อะไรบางอย่างเชื่อมกันอยู่หรืออาจจะเจรจาเรื่องผลประโยชน์แบ่งมรดกทรัพย์สินอะไรไม่ลงตัวนะคะมันมีไพ่ของการขึ้นศาลด้วยนะคะ อ่าไพ่ของการขึ้นศาลเลยเนี่ยเนี่ยนะคะ นี่ ฉีกสัญญาฉีกทะเบียนสมรสนู่นนี่อะไรประมาณเนี้ยโอ้ฟังดูคำทำนายน่ากลัวจังเลยนะเพื่อนๆไม่ต้องเครียดนะคะ <laughs> เพื่อนก็ว่าไปตามไพ่ที่เปิดได้เปิดยังไงก็ว่าไปตามนั้นซึ่งมันอาจจะไม่ได้ตรงกับเราไปทั้งหมดหรือมันอาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะหรือมันอาจจะมีแค่บางส่วนบางเสี้ยวที่มันใช่มันตรงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเนาะไม่ต้องเครียดนะคะเพราะว่ามันไม่ใช่การดูดวงส่วนตัว ทีนี้เราจะมาดู สื่อนำโชค เลขมงคลเลขนำโชคหรือว่าแนวทางการเสริมดวงอะไรอย่างเงี้ยนะคะเล็กๆน้อยๆฝากกันเนาะ ขอดูเลขนำโชคสื่อนำโชคแนวทางเสริมดวงเรื่องการงานให้กับชาวมิถุนหน่อยค่ะ Success ไพ่หกเหรียญนะคะไพ่หกเหรียญหมายเลขหกนำโชคการงานของคุณนะคะ คุณจะประสบความสำเร็จอืมใช้พยายามใช้หมายเลขหกให้เข้าไปเกี่ยวข้องกับการทำงานไพ่หกเหรียญมันเป็นไพ่ของการทำบุญนะก็อย่าลืมไปทำบุญ บริจาคทำบุญทำทานนะคะ ตามกำลังศรัทธาตามกำลังที่ตัวเองหรือตัวเราพอทำได้ไม่ต้องเยอะมากจนตัวเองเดือดร้อนนะคะเอาที่กำลังเราไหวเนาะ อ่ะต่อไปขอเลขเสริมดวงให้กับ ชาวมิถุนในเรื่องการเงินนะคะ ไพ่สองไม้เท้า อืม โดมิเนนต์มันเป็นการ เป็นไพ่เลขสองนะเป็นไพ่เลขสองแล้วเป็นไพ่ของการควบคุม การควบคุมการ control อะไรบางอย่างนะคะการเสริมดวงเรื่องการเงินเนี่ยคุณต้องควบคุมรายรับรายจ่ายให้ดีๆ ทำบัญชีเงินออกเงินเข้าให้รอบคอบโชคหมายเลขสองนะ พยายามใช้อะไรที่มันมีเลขสองเข้าไปเกี่ยวข้องกับการ ใช้เงินหรือกระเป๋าตรงกระเป๋าตังมีเลขสองห้อยหรืออาจจะขอ เอ่อขอเงินพระจันทร์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันจะมีบทสวดบทหนึ่งอ่ะผู้อ่านเคยทำครั้งหนึ่งนะผู้อ่านเคยลองดู ไปเปิดเจอในอะไรก็ไม่รู้ บอกว่าเป็นการขอเงินจากพระจันทร์ มันจะมีบทสวดไหว้พระจันทร์ ค่อนข้างยาวนะคะ ค่อนข้างยาว ประมาณครึ่งหน้ากระดาษนั่นแหละ ประมาณสิบบรรทัดอะไรเงี้ย ไม่รู้ว่าเจอที่ไหนจำไม่ได้มันนานมากแล้ว แล้วเขาบอกว่าให้ตั้งไข่ สิบห้าฟอง ไข่ต้มสิบห้าฟอง เงินสิบห้าบาทหรือเปล่า ถ้าจะไม่ผิดแล้วก็ขนมเอ่อไหว้พระจันทร์เนี่ยสิบห้าลูก หรือเป็นถ้าหาไม่ได้ก็เป็นขนมเปี๊ยะอย่างเงี้ย สิบห้าลูก ทุกอย่างจะเป็นสิบห้าหมดเลย เหมือนเลขกำลังพระจันทร์น่ะ แล้วก็เอาไปไหว้ตอนกลางคืน เอ่อ ธูป ธูป ธูปสิบห้าดอก แต่เทียนสองดอกนะคะ แล้วก็ไหว้แล้วก็สวดบทนี้แหละ สวดบทนี้แหละ แล้วเชื่อไหม อันนี้ไม่ได้ ไม่ได้มาพูดให้เชื่อนะ แต่ แต่แบบว่าแชร์ประสบการณ์ที่ตัวเองเคยลองทำดูนะคะ เพราะเองก็ชอบนะสายมูนะ ก็เลยลองทำดูตอนกลางคืนน่ะ เวลาที่เรามองพระจันทร์มันจะมีก้อนเมฆไหลผ่านใช่ป่ะ เออ มันมีก้อนเมฆไหลผ่าน แล้วพวกก็มอง มอง มองขึ้นไป แล้วก้อนเมฆมันไหลเป็นตัว ตัวเลขค่ะ ก้อนเมฆมันไหลเป็นตัวเลขค่ะ เพื่อนๆ ไม่น่าเชื่อเลย ก้อนเลขมันไหลเป็น เป็นเลขสองกับเลขห้าตอนนั้นน่ะ จำได้เลย เพราะว่า เพราะว่าถูก <laughs> ตัวเลขมันไหลเป็นเลขสองกับเลขห้า มันจะไหลทีละตัว แล้วก็ ตื่นเต้นเนาะ แล้วก็ลืมแม้ แม้กระทั่งจะ จะ จะถ่ายรูปเอาไว้อะ แล้วก็ไม่คิดว่ามันจะเห็นได้ผลไง ก้อนเมฆมันเกาะกลุ่มกันแล้วมันก็ไหลเป็นเลขสอง อยู่ตรงทับพระจันทร์เลยทับดวงจันทร์เลย แล้วมันก็กระจายออก แล้วมันก็มารวมตัวกันใหม่เป็นเลขห้า พวกอ่านก็เลยไปซื้อสองห้าสอง เออ ก็ได้ค่าขนมมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นี่ก็ลองขอเงินกับพระจันทร์ดูนะ หรืออาจจะ ที่แน่ๆเลยคือมันต้องควบคุมการเงินของเราเองนั่นแหละ มันจะมีโชคการเงินเข้ามา มันอยู่ที่การใช้จ่าย มันอยู่ที่นิสัยการใช้เงินของเราด้วยนะคะ เอ่อ เพราะว่าสายมูหรือว่าการทำเคล็ดลับอะไรต่างๆมันเป็นแค่เทคนิคการเสริมแค่นั้นเอง แต่หลักๆก็คือตัวเรา ตัวเราเป็นหลักอยู่แล้วเนาะ ก็ดูแลรายรับรายจ่ายควบคุม control การเงินให้ตัวเองให้ดีๆนะคะ แล้วก็ใช้เลขสองนำโชคใน ใน ในเรื่องการเงินกันละกันเนาะ อ่ะ ต่อไปเลขนำโชค สื่อนำโชคเรื่องความรักนะคะ เรื่องความรัก คุณได้ไพ่ Justice สองครั้งเลยเนอะ เนี่ยค่ะ ความรักอ่ะ ดูสิ เมื่อกี้เราเปิดเรื่องความรักเราก็ได้ Justice ออกมา พอมาพอมาถามสิ่งนำโชคเกี่ยวกับความรักก็ Justice ออกมา เป็นไพ่ผู้พิพากษานะคะ ตรงเนี้ย ตรงเนี้ยจะเป็น หมายเลขแปดนะ ตรงเนี้ย เนี่ย แต่ตรงเนี้ยจะเป็นหมายเลขสิบเอ็ดนะคะ ซึ่ง เอ่อ มันก็ได้ทั้งคู่อะนะคะ จะเป็นแปดหรือจะเป็นสิบเอ็ดก็ได้ แต่ว่าควรจะยึด ยึดตัว ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ตาม เอ่อ ลำดับของไพ่ยิปซีเนี่ย หมายเลขสิบเอ็ดคือไพ่ Justice นะคะ แต่ตรงนี้เขาเป็นแปดเนาะ ก็เลย คิดว่าน่าจะได้ทั้งแปดทั้งสิบเอ็ดแหละแต่มองว่าเลขสิบเอ็ดก็น่าที่จะมานะคะเลขสิบเอ็ดก็น่าที่จะเป็นเลขนำโชคเรื่องความรักเลขสิบเอ็ดคือเลขหนึ่งสองตัวมาอยู่ด้วยกันให้มันเป็นคู่อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้น เอ่อทำอะไรก็ตามถ้าคุณอยากจะขอพรความรักหรืออยากจะไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์เทพองค์พรหมก็ได้นะตรงเนี้ยนะคะ เจ้าพ่อเจ้าแม่ต่างๆที่บันดาลประทานพรเกี่ยวกับเรื่องความรักอย่างเช่นพระแม่ลักษมีพระแม่ราชาเทวีหรือพระกฤษณะอะไรอย่างเงี้ยที่เขาบันดาลที่เน้นๆที่แบบเด่นๆเลยเรื่องการขอพรความรักนะคะก็เวลาที่เราไปถวายหรือไปขอพรหรืออะไรก็พยายามใช้สิ่งของอะไรที่เป็นคู่ก็แล้วกันอย่างเช่นจุดเทียนก็เทียนคู่ถวายดอกไม้ก็ถวายดอกไม้คู่อย่าถวายช่อเดียวให้ถวายสองช่อ <laughs> อะไรประมาณนั้นอย่างเงี้ยนะคะให้ให้มีให้พยายามเป็นเลขคู่เข้าไว้ คุณจะไปถวายหลอดไฟที่วัดก็เอาไปสองหลอดเอาไปสี่หลอดเอาไปหกหลอดเอาไปแปดหลอดประมาณนี้ให้มันดูเป็นคู่เสริมดวงเรื่องความรักนะจ๊ะโอเค สิ่งที่ไพ่อยากบอกสิ่งที่ไพ่อยากแนะนำสิ่งที่ไพ่อยากเตือนนะคะในการใช้ชีวิตในช่วงหนึ่งเดือนนี้ขอสามใบปิดท้ายนะคะให้กับชาวลัคนามิถุนราศีมิถุนหน่อยค่ะ Wheel of Fortune Devil Devil มาอีกแล้วนะ Devil มาอีกแล้วนะเดี๋ยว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  คือทำไมผู้อ่านต้องเน้นย้ำเวลาที่ไพ่ออกซ้ำๆเพราะว่าใช้สองสำรับแล้วออกมาทั้งสองสำรับอะคือไพ่ต้องการเน้นต้องการบอกกับเราจริงๆว่าพลังงานตรงนี้มันมันค่อนข้างที่จะมีเปอร์เซ็นต์สูงนะเธอต้องเตรียมตัวเธอต้องระวังนะอะไรประมาณนี้นะคะเขาขึ้นมาเพื่อการตอกย้ำ อีกหนึ่งใบก็คือ Princess ก็คือเจ้าหญิงเนาะเจ้าหญิงถือดาบก็ แนวแนวเดียวกันกับอัศวินดาบนะคะใกล้เคียงกันใกล้เคียงกัน เนี่ยค่ะออกแนวอารมณ์ที่แบบว่าหุนหันพลันแล่น ใจร้อนเด็ดเดี่ยวบางทีเด็ดเดี่ยวเกินไปอาจทำให้เกิดความเสียหายได้อะไรประมาณนี้นะคะชีวิตของคุณจะพกผันเอ้ยไม่ใช่ชีวิตของคุณจะพลิกผันไปในทางที่ดี ชีวิตของคุณจะพลิกผันไปในทางที่ดีแต่คุณต้องกำจัด ไอ้เจ้าเดวิลภายในใจออกให้หมดเลยมันคือปีศาจร้ายที่แฝงอยู่ในใจเราปีศาจร้ายเรื่องอะไรเรื่องปีศาจร้ายคืออะไรคือความทุกข์ความกังวลความเครียดการแบกการยึดติดการอะไรต่างๆนานาที่อะไรที่มันเป็นพันธะเป็นกิเลส นะคะที่เหนี่ยวรั้งเราเอาไว้ยึดติดกับบางสิ่งบางอย่างอยู่ไม่ยอมปล่อยเราไปไหนอย่างเงี้ยการยึดติดมากมันทำให้เราเป็นทุกข์อะไรอย่างเงี้ยนะคะต้องตัดไอ้พวกนี้ออกแล้วชีวิตจะไปสู่วิถีที่มีความสุขแล้วมีความสุขทุกด้านเลย Wheel of Fortune นะคะดินน้ำลมไฟเหนือใต้ออกตกอะไรเงี้ยมันครบพร้อมสิ่งดีๆรอคุณอยู่สิ่งดีๆเตรียมพร้อมที่จะมอบที่จะมาสู่ชีวิตของคุณแน่นอนไพ่ดีๆของคุณออกเยอะมากคุณมีเกณฑ์ที่จะรับทรัพย์รับโชคชีวิตคุณจะสดใส มีความสุขกลับมา ใช้ชีวิตด้วยด้วยพลังที่เป็นพลังบวกได้อีกครั้งหนึ่งอยู่แล้วแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณทำได้แต่ว่าสิ่งใครจะช่วยคุณได้ที่สุดก็คือตัวเราเองอะไรอย่างเงี้ย ไพ่ให้กำลังใจคุณอยู่นะอืมเดี๋ยวคุณจะมีโชคแน่นอนนะคะเทวดาคุ้มครอง สิ่งศักดิ์สิทธิ์รักคุณ ใครที่ท้อแท้หรือว่าสิ้นหวังอะไรอยู่ก็สู้ไปด้วยกันแม่หมอก็ราศีมิถุนเช่นเดียวกัน คลุกดินคลุกฝุ่นคลุกโคลนมานักต่อนักเหมือนกัน อืมนะคะล้มมาหลายรอบหลายครั้งแล้วแต่เราก็ยังมีชีวิตอยู่ได้จนทุกวันนี้ถือว่าเราเก่งมากนะคะชาวลัคนาราศีมิถุนเนาะเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปนะคะคลิปนี้ลาไปก่อนขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ